ขอเจริญพรวันพุธ วันพุธ ขอให้คุณพระพุทธปกป้องโปรยไป โชคดีมีชัยตลอดทั้งวัน จ้า
โอ้ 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 โอ้ยองเอ๋ยจอมนาคาพญาเจ้าโหกำฟังลาวเป็นเมืองแมนแควนสีสัตบาดาลผู้บานฟ้าปางทองละนา โอ้ยองเอ๋ยเสสตาพญาไทยฤทธิไกรอันเรื่องรองปองทองพระนาคีองค์มณีแจ้งวิมานละนา โอ้ยองเอ๋ยพระชายาโคบาทาเฮาเก้ากระหม่อมองค์เจ้ายารัตนาวาดีศรีสัตยานีนาชินีนา สองนาที